สวัสดีครับพี่น้องครับมันหยังเนาะมาทางนี้เฮ็ดหยังกันเนาะนี่เนาะคือโพดคือโพดท่านี่ฮัลโหลคริส
Hello, hello สัวัสดีครับ
สวัสดีคร บ โชคดีสบายดี
<laughs> สบายสบาย
โอ้โห ไม่ได้เห็นหน้าตั้งนาน เมื่อคืนบางมาล่ำบ่ทันหอดซ้ำเมื่อบ่ทันหอดลอยขึ้นซ้ำเพิ่นมาก่อนหนาวไหมเมื่อคืนหนาว
หนาวมาก
หนาวมากครับ อืม ลอยอาซิงอาซองไม่ทันเลยเพิ่นบ่ทันใจเพิ่นเพิ่นมานอนก่อนเลยเพิ่นหนาวแฮงเมื่อคืนน่ะ
แล้วมันแซ่บ
เออเพราะว่าบ้านเพิ่นบ่หนาวได้บ้านเพิ่นร้อน <laughs> กินหยังกันก่อนเดี๋ยวนี้
มามาแกงหน่อไม้แกง
ป๊าดฝรั่งกินแกงหน่อไม้คิดกินไหมเนี่ย
ไม่ไม่
โอ้ไม่กินไม่กินว่าซั่นว่านึกว่าฝรั่งกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่จุดจี โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย อันนี้คือกุดจีครับพี่น้องครับ กุดจีคล้ายๆกับกุดกุดพระ เพราะว่า <laughs> บอกไป <laughs> กุดจีบ่คือกุดพระเออคันกุดพระสิเป็นหลังคันกุดจีสิเป็นแนวนี้ โอ้ยบ่น่ะเต็มหม้อบ่ยายนั่น
เต็ม
นี่บัดพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มาแม่ดู
แกงหน่อไม้ใส่จุดจีบ่แม่นกุดเด้จุดจีบ่แม่นติ
ชุดจีและบวบ
เปิดตัว พุ่นน่ะเอ้าเทิงบักบวบเทิง
ผักกระแยงพร้อม
พากันจอง
อันนี้ก็เจ้าเอิ้นว่าแกงหน่อไม้ถาด เนี่ยแกงหน่อไม้ใส่ถาดพระเขากินแบบโบราณบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เออ
เออมาขึ้นมาล่ำม่วนบ่มาขึ้นนะเจ๊
ม่วนม่วนม่วน
ม่วนสุดยอดเต้นไงกุ๊บใส่เลย
อืม สุดยอดเลยมันบ่
หมอลำดี
มาล่ำบุญกุ้มเขาใหญ่
อืมก็ใหญ่กับมวนกระดอก
โอ้ยม่วนม่วนม่วน
สุปีบ่มีเด้สุปีมีแต่เด็กน้อยเปิดคาราโอเกะห้องเล่นกันซื่อๆได้งั้นนั่นมีปีนี้ครับพี่น้องครับจารร้อยมาอยู่บ้านก็เลยเอามาล่ำมาซอยไทบ้านม่วนกบทีบไปจังไดแม่ม่านม่วนบ่เมื่อคืนนี่
บ่ บุญมากบุญบารมี
อืม
โอ้ยเออเกือบออกลูกก่อน
บ่จักแม่ม่านบ่จักแม่ลูกอ่อนมีเบิด
เออ ม่วนกบทีบ เอ้าลูกพี่ข่อยว่ามันมาสุดอัน
สุดแล้ว
สุดกุจีโอ้ยเนาะ
อืม
คือแบบไม่กินเราคือว่าจังซี่ เบิ่งดูลองมาดู
คำหนึ่งยี่ดอกคำหนึ่ง
กุจี อืม
อีกีมันมัน
อืมมันนี่
เอาอีกอยู่บ่คำเอาเอา
ลูกพี่มาสดให้พี่น้องเบิ่งจะคำนั่นเนี่ย
เอาอยู่บ่
น่ากินไปแล้ว
อืมเพิ่นกินแล้ว
กินไปแล้วกินไปแล้ว
เพิ่นสดแล้วมัน
มึงเอาตอนน้ำใหม่ไม่แน่แก
อื ม
เออมัน
แซ่บแซ่บจุจียังคือมันเด้อ
อืมเอามาค่อยแบ่ง
โอ้ยโธ่ มันจวดๆครับจุจีพี่น้องเอ้ยลูกพี่เรามักขนาดสดเอาสดเอาอิหยังคือเอาปลาแดกมาใส่โอ้กระปุ้น
ใส่ข้าวปุ้นแล้ว
อืม
เออนั่งดีๆเด้อลูก
ลูกพี่ข่อยว่าสดแล้วว่าซั่นว่าสงสัยไปนั่งสูบยาอยู่บ่ล่ะมั้งส่ง
อืมกินแล้วกินแล้ว
โอ้ฝรั่งกินแกงหน่อไม้พี่น้องครับ
เออ
มาบ่ทันตอนเพิ่นกินเนาะคือสิเป็นตะเบิงเนาะสดใส่บาบามเนาะ
เออ
โอ้กุจีเพิ่นว่า
เออ
<laughs> กุจีตัวนี้ลืมปิดปีกว่าซั่นว่า
กินเบิดปีกระเทียบหลาย
กินเบิดปีกก็แซ่บหลาย มาอีกจะคำกันพี่น้องซิมน้ำเพิ่นปุ้ยบักพริกหลอตัวนี้
เออเอาแน่จักเม็ด
บาดว่ามันดักแด้ ใส่เข้าไปในกระหูออกฮ้อนว่าบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไม่ใส่บักบวบนำ กุจีบักบวบ
โบราณเนาะสุดยอดได้
อืม ผักแวนเนาะลูกพี่เนาะ อืม
ผักแวนเนี่ยผักกระถินเนี่ยมีอยู่เว้ย
ผักแวน
ฝนเหมือนตกแห้งฝนเวียนมันเกิด
เพื่อนเราหยำเนาะ
อืม
เดี๋ยวที่อยู่
ขาดอย่างหนึ่ง ผักขา
อืม
อืม ผักขาผักขา
ใส่ใส่ผัก
ใส่ผัก
อืม
อันแย่ไม่ใส่ผักขา
อืม
ขาก็มีอยู่บ่ใส่
นี่บอกผักกระเนียง
แม่น
บ้า
มันผักสมดังขมซะดอก
อืม
บ่ใส่กับกบก็เขียดเป็นผักกังสมมังขมืนั่น
อ ม ผักขานี่ก็เสียบเนาะจ้าเนาะปุ้ยพี่แห้งหลายบางทีล่ะ ผักกันจอง
อันนี้ผักกันจองค่ะ
อืมผักกันจองก็มาแต่ใส่คือหลายแต่ซั่นเด้อ
เอามาแตนี่ละน้องหน้าพ่อใหญ่ค่ำนี่ละ
อืมฮู้จักฮู้จักบ่ครับพี่น้องครับพ่อใหญ่ค่ำเป็นผู้ใดฮู้จักบ่ครับผมคันบ่ฮู้จักก็ทักมาถามฉัน <laughs>
อะไรเป็น
แม่ใหญ่แล้วมาน้องหน้าพ่อใหญ่ค่ำว่าซั่นพี่น้องฮู้จักพ่อใหญ่ค่ำบ่ดอกเราเป็นไผบ่เนี่ยเราเป็นสงสัยเราเป็นคนเอาข้าวเกลือไก่อยู่พ่อใหญ่ค่ำนะ
แต่จะสิพูดเอา
พี่น้องสิฮู้นำบ่เนาะพ่อใหญ่ค่ำเป็นไผเนาะ แม่นหยังใหญ่อืมเอาเอาม่วนมึงดูโอ้บ่ปากบ่ติงยกมือใส่เกียร์เด้ไทยกูในสูเถอะผัวผัวกูเบิ่งเพิ่นว่าอืมเนาะยายเดือนเนาะ อืมโอ้
แซ่บ
แซ่บแซ่บเนี่ยปากแล้วครับพี่น้องดังระบาดนึงน่ะแซ่บว่าซั่นว่า
เดี๋ยวนี้เด้อ
กินข้าวแบบ
บุกเด้ออัน
ตุ้มโฮมนะครับครอบครัว แกงหน่อไม้ยามเที่ยงยามบ่าย
กุ้งบกมัน
ไปหาของมา
สุดยอด อืม
นอนก็มันตื่นกันได้ก็มัน
คุณนายป๋องแจกทิปเบิดหลายไปได้เมื่อคืนนี่
อืม จนบ่เหลือจักบาท
เด้คุณนายป๋องว่าจนบ่เหลือจักบาท ได้ยินแว่วๆว่าเมื่อคืนนี่ประกาศใช่ไหมว่าสิโอนให้เด้อสิโอนให้เด้ออยู่ประกาศประกาศอยู่เด้
แม่น โอนพาบัญชีเด้อโอนพาบัญชีจังหวะ
อืม เออเพิ่นสิกำลังใจได้คุณนายป๋องเนี่ย
ถูกต้อง
วันที่สิบกุมภาพันธ์พี่น้องครับว่าสิจัดวันเกิด นะครับเฮ็ดอยู่คอกงัวอีกนะครับเรียนเชิญมิสเตอร์คริส
อืม
อ่ากับเจติ๋มขึ้นมาเล่นน้ำลูกพี่แอร์ว่าสิขายลูกชิ้นว่าซั่นแม่นบ่ลูกพี่
แม่นเลย
นั่น
ขายหนึ่งลูกชิ้น
ขายหนึ่งลูกชิ้นได้บาทนี่โอ้ธุรกิจครอบครัวขนาดครับพี่น้องขายลูกชิ้นให้เด็กน้อยอยู่น้ำบ้านนี่ล่ะ อ่าคุณนายแจ๋วขวดนายประคามาขายได้เด้อเข้าท่าเลยเขาจะบ่ได้ลงทุนหลายบ่ได้ไปซื้อยาก
ขายน้ำเด้อค่ะ
เออ
อ่า
อืมผุนขายน้ำก่อน
ผู้ใดขายน้ำน่ะ
ขายน้ำด้วยจ้าขายน้ำ
โอ้
น้ำชากาแฟ
โอเคเพราะฉะนั้น พ่อค้าแม่ค้าทั้งอื่นเขาเจ้าบ่มาดอกเฮาเฮ็ดไร่สดเขาเจ้าบ่อันนี้นำเฮาเขาเจ้าบ่รู้จักนำเฮาดอก
อืม
คันสิขายเด็กน้อยนำบ้านผู้เฒ่าผู้โถผู้หนุ่มผู้สาวผู้เพิ่นไปเบิ่งไร่สดก็พอได้ขายอยู่เด้
ขายบัตรนำบ่
เออคือมื้อนั้นก็กุ๊กตีเขาก็
อืมฮะ
ขายบัตรนำบ่
ซื้อ
ฟรีไร่สดลูกพี่แล้วแต่พี่น้องสิกรุณาเมตตาผูกแขนจันร้อยวันเกิดแล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิ
เอาไปราคาอยู่ทั้งหนานั่นแล้วเนาะ
อืมอืม เพราะว่าเฮาเฮ็ดขายบัตรบ่ได้ดอกเพจเฮาบ่บ่ใหญ่เพราะว่าเพจก็หัวแต่เฮ็ดแม่นเพจเก่าก็บ่กล้าขายลูกพี่ มันบ่ทันได้บ่ทันได้พอขายนั่นนะว่าง่ายคือว่าประมาณว่าเฮาเฮาโปรโมทเฮาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งฟรีซะก่อนถ้าพี่น้องเพิ่นรีตวนมันก็สิโอนมาให้ดอกสะดอกว่าผูกคอต่อแขน
แต่บ่ขายแล้วสิไปรักขายยังไง
นะครับสำหรับวันเกิดนะครับแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี ที่เพิ่นมาจากสาวน้อยก็หลายแฟนคลับ เอฟ ซี มาจากทางอื่นก็หลายจังซี่นะครับเมืองนอกเมืองหน้าเมืองไทยเฮาเนี่ย
เก็บกุมภาได้บ่
ครับสิบกุมภาพันธ์นี่นะครับอาจารย์นมรถแห่เพิ่นว่า เดี๋ยวสิเอารถแห่มาซอยอีก
นั่นโอ้ม่วนม่วนมื้อน่ะ
อืม อาจารย์นมรถแห่เราจะรถแห่มาซอยอาจารย์คงเบ่งสิมาซอยนำนะครับนักดนตรีหมอลำซิ่งเขาสิเอามานำจักสองสามคู่หางเครื่องจักแปดคน ซั่นเด้
งานใหญ่เด้อ
เป็นตา
อืม
เป็นตาอัน
จับกัน
เป็นตาอันงานใหญ่บ่ซั่นเด้บัดนี้
ใหญ่ได้นี่ใหญ่ได้นี่
เนาะ
ใหญ่
เออเพราะฉะนั้นมิสเตอร์คิดกับอ่า มิสอิส มิสอิสอ่ายังไง
เต็มเต็มเต็ม
บ่ซื้อแท้นะ
บ่
คนนี่ยังมาซื้ออุดรมาได้ไหม
เอา ไปอยู่อุบล
เอาติคนอุบลมาไปซื้ออุดรมาได้ไหม
อ่า
มิสอิสอุดรมาซั่นว่า เอาเอาซื้อเด่นม่วนกว่าเนาะเออ มิสอิสติม มิสเตอร์คริสเตียนนะครับวันที่สิบกุมภาพันธ์เรียนเชิญอ่ามาผูกแขนจานหลอยวันเกิด happy birthday เพิ่นว่าโอเคเพิ่นว่าได้พ่อใหญ่คิดว่า
มาผูกแขนหรือมาเต้น
นะครับ เออทั้งสองนั่นล่ะ เออ คุณนายป๋องเพิ่นสนับสนุนเต็มที่เครื่องดื่มนะครับเบียร์ขวดเครื่องเพิ่นว่าเพิ่นสนับสนุนไป
ยาดองยาดอง
จักสิจง จักสิจงว่าหยังอีกเครื่องขวดนั่นยังวะ
อีลิ้นย่างย่าง
อืม
หัวกะโหลกอะ
อืม โอ้ย่านขวดอันนั้นวะ
เรียนก่อนเรา
อืม
เออ แต่มือสอบมันมาย่านย่านเนาะ
ยาดอง
โอ้
คิดไปเรื่อยแต่เต็มถาดเหลือซ้ำนี่
บางทีล่ะตักมาบ่ได้ก็บ่ยั่งไม่ใช่เดือนเจ้าคือกินเก่งแต่ยายนี่
เต็มหอเลย
ตอนวันที่สิบนี่ขายน้ำเนาะยายยายเนาะ
จ้ากาแฟกับลูกชายแล้ว
เออ เออ
กับลูกชายบอกขายคุณแม่
น้ำโคกน้ำหยังนี่ล่ะเนาะ
แม่ลูกชายอะ
เออ
อืม
เครื่องดอกเครื่องดื่มนี่ล่ะเฮาอืม ลูกพี่แอก็สิขายอัน ลูกชิ้นหนึ่งนั่นเห็นบ่ว่าบัดในวันที่สิบกุมภาพันธ์พี่น้องเด้อนะครับผู้ใด เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้องครับ เข้าไปกดติดตามเพจให้อาจารย์หลอยในเด้อเพจใหม่เพจเก่ากู้ขึ้นบ่ทันได้ผู้ลางคนเข้าเพจเก่ามันบ่เห็นเด้อเนื่องจากว่ายังกู้อยู่ทำการกู้อยู่นะครับเพจเก่าถูกแฮ็กถูกบล็อกไปแล้ว นะครับก็เอาเพจใหม่นี่ล่ะเพจหลอยมิวสิกวาไรตี้คันบ่เห็นก็ทักมาหาอาจารย์หลอยเลยนะครับทักมาทั้งทั้งเพจทั้งทั้งทั้ง Facebook ก็ได้ Facebook หลอยวันแมนโชว์นะครับทักมาเลยพี่น้องนะครับตอนนี้คนติดตามกับประมาณ สี่ร้อยนะครับบ่บ่คืออันเก่าเลยอันเก่าสิพ่อหมื่นแล้วเด้เพจเก่าสิพ่อหมื่นแล้วอันนี้เขาจะเริ่มต้นใหม่พี่น้องนะ เนาะเอาผู้ใดเพิ่นเห็นแล้วก็จังว่ากันบอกต่อๆกันไปนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับช่วงไลฟ์สด นะครับสำเริ่มต้นใหม่นั่นแหละพี่น้องเนาะเอา ขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องคลิปนี้เนี่ยลืมไปหาลูกพี่ไปหาลูกพี่จะเข้าก่อนอืมไปหาโลเพิ่นก่อนนะบัดนี้เอาแซ่บๆเด้อตั้งนี้เด้อเออวันที่สิบพ้อกันเฮา
ดีหวัดดี
นะครับ
ไหม
เออวันที่สิบได้บอกลูกพี่ก่อน happy birthday วันที่สิบกุมภาโอ้ยังบอกเป็นภาษาไทยคือเขา เพียยามมาหาลูกพี่ก่อนโอ้ยรถมันคือลุยคักเถอะขี้ตมเต็มรถเลยว่าเราเคยเฮ็ดโหดแต่ว่าเราไปใส่มานี่ ขี้ตมเต็มเลยนี่ โอ้ Ford Ranger นี่มานั่งอยู่ผู้เดียวบัดนี่อย่าลืมนะวันที่สิบ
โอเค
วันที่สิบ happy birthday
โอ้
เอออ่า music dance กลางทุ่ง
โอเค
เย่ country country โอเค
country
คริสต้องมานะ โอเคนะ มากับจิม โอเค เนี่ยรถเพิ่นฟอร์ดเนี่ยสุดยอดเลยนะครับแลนมาข้าวเดียว เพิ่นมาเป็นคนไทยตัวนะครับเพิ่นเป็นคนไทยแล้วเพิ่นมีบัตรอ่าบัตรประชาชนไทยแล้วเรียบร้อยนะครับโอนสัญชาติมาเป็นไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์นะครับอ่านะครับลูกพี่นะครับ เนี่ยมาได้ลูกได้เมียทั้งพี่ละนะครับก็ได้ลูกสาวแม่ใหญ่จันร้อยนี่แหละหรือว่าเอื้อยจันร้อยนี่แหละนะครับเพื่อนเพิ่นก็เฮ็ดไว้นี่แล้วก็เฮ็ดอยู่อุบลนำนะครับโอเค วันที่สิบ Happy Birthday ขอบคุณครับนะครับเอาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ครับพี่น้องมากดติดตามเพจใหม่จันหลอยนำในเด้อนะครับมื้อนี้ก็ลงมาเล่นเงินแม่ใหญ่มื้อนั้นก็ผูกแขนเพิ่นแล้วนะครับผูกแขนแม่ใหญ่นะครับ ทีมงานทั้งนี้ก็จังว่ากันบาดนี้นะครับสิเอาจังไหนต่อนะครับ
มันบ่มี
สิเมื่อเมื่อไหร่บัดนี้เมื่อเมื่อมื้ออื่นวันที่สิบจังขึ้นมาใหม่
แม่น
เออวันที่สิบมาจัก
เอาบ่
เว้นเว้นในเด้อ
ตักมาอยู่ไสล่ะ
นั่นล่ะเห็นบ่
เอาถ้วยมา
บอกไว้แล้วว่างั้นโอเคเพิ่นว่า
เออเดี๋ยวจังเก็บออก
ขับรถมาคราวเดียวเพิ่นว่า <laughs> จากเพิ่นว่าหรือข่อยว่าแล้ว <laughs> อ้าวโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่กันแล้วกันพี่น้องครับบ๊ายบายบัดนี้ไปแล้วไปเร็วพ้อกันวันที่สิบกุมภาพันธ์พี่น้องเด้อวันเกิดจันร้อยอย่าลืมครับ เข้าไปเบิ่งในเพจนะครับผม